ครับพี่น้องครับวันนี้ก็ ลุงคมคนอุบลนะครับไปเดินทางมาถึง ร้านคุณกิ่งบุญมณีนะครับเป็นร้านขายกระเป๋า นะครับกระเป๋ามีมนต์ นะครับของเพิ่นนะครับว่า นะครับเป็นของสิ่งของที่มีคุณค่ามีราคาครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมผมขอมาถึงร้านคุณกิ่งแล้ว นะครับกระเป๋าเพิ่น มีผลิตภัณฑ์สบู่ด้วยนะครับกระเป๋าด้วย กระเป๋าด้วย นะครับ บรรยากาศในร้านครับโย ถามมาจากหนองคายนะครับเนาะมาจากหนองคายเนี่ย เลยปตทเนาะ เลยปตทเข้ามานิดนึงเนาะครับปตท นะครับถ้ามาจากทาง เอ่อทาง ทางศรีวิไลก็เลี้ยวซ้ายมานะครับเลี้ยวซ้ายมาพอ พอถึงตัวอยู่ตรงข้ามกับโตโยต้านะครับเนาะ โตโยต้า นี่ครับคนขายครับน้องๆนี่ครับ เป็นผู้ดูแลให้จริงเนาะ
ค่ะเป็นแอดมินเป็นพนักงานดูแลร้านค่ะ
มาดูแลร้านเนาะขายดีบ้างช่วง
คอยให้บริการลูกค้าค่ะแนะนำสีกระเป๋า
อื มครับครับ มีมีอะไรบ้างที่ที่ขายนะครับ
จะมีอันนี้เป็นของขลังเกี่ยวกับด้านเมตตาค่ะเมตตาโชคลาภ
อ๋อครับ มีตาโชคลาภกระเป๋าเนาะมีหมดเลยเนาะ โอ้พี่น้องครับอัน ของมันมีหมดเลยครับนี่ นะครับมีหมดเลยสินค้าคน ก็เชิญชวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของลุงคมก็มีมีโอกาสกลับมาเบิ่งนะครับเรื่องนี้กระเป๋านี่ นี่ครับงามครับนี่ ลุงคมก็สิมาซื้ออยู่หรอก
เพราะว่า
มีแต่กระเป๋าสวยๆเนาะครับเนาะ พี่น้องครับมาเด้ออันนี้ร้านอยู่บึงกาฬเนาะเขาร้านร้านอะไรนะเขาชื่อร้านอะไรนะ
เค เค Thailand ค่ะ
เค เค Thailand เนาะ
ใช่
อยู่ใกล้ๆกับปตทปตทในเมืองปตทปตทข้างในเมืองนะครับว่าเป็นข้างนอกเนี่ยพูดง่ายคือข้างปตทไปอยู่ฝั่งเดียวปตทนะครับเนาะ
ค่ะ ใช่
มาหนุนนะครับเด้อมาหนุน
ฟังฟังเขต
นะครับเจ้าของคนกันคุณกิ่งบุญมณีครับคนกันจาก นะครับคนกัน มีเงินมีทองกับความเชื่อของพญานาคเนี่ยครับพญานาคนี่ครับเวลาคนที่มอมีของพญานาค
มันใบใหญ่
อันนี้จะเป็นซองแดงนะคะเรียกว่าขวัญถุงข้างในจะมีเป็นเหรียญมงคลข้าวสารก้นบาทแล้วก็เม็ดพลอยเรียกทรัพย์ค่ะ
อืม
อันนี้แนะนำให้ใส่ในกระเป๋าไว้เลยเป็นขวัญถุงก็เอาเอากระเป๋าน่ะไปไว้ใต้หมอนหรือว่าหัวเตียงนอนก็ได้
แปดสิบเก้า
ค่ะเริ่มวันที่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้คือ
แปดสิบเก้ายี่สิบอ๋อ
สามวัน
จะครบสามคืนเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดคือเรียกว่าวันเปิดใช้วันแรกค่ะ
อืม
ใช้วันแรกก็คือควรอารมณ์ดีอย่าหงุดหงิดอย่าโมโหแล้วก็อย่าใช้จ่ายเงินออกเยอะในวันแรก
อืมเลย
แต่ว่าสามารถนำเงินไปทำบุญทำทานให้พ่อแม่บุพการีแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็วันต่อไปวันที่ยี่สิบสองก็คือใช้กระเป๋าได้ตามปกติมีแค่นั้นการใช้กระเป๋าข้องดข้อห้ามก็คืออย่านั่งทับอย่าข้าม
อืม
เพราะว่าดวงตาเราผ่านการปลูกเสกเราก็มีความเชื่อด้วยแบบนี้อย่าข้ามอย่าเอาวางไว้ปลายเท้าแบบนี้ค่ะข้อห้ามมีแค่นี้
ค่ะ
อืม ครับพี่น้องครับวันนี้ลุงคมกับ สิพาพี่น้องมาจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ สีมา เบิ่งประวัติความเป็นมานะครับ ของวัดป่าเมืองเหืองครับพิกัดก็อยู่ บ้านชัยพร อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ ก็เป็นของขออนุญาตนำเรียน อ่าความเป็นไปเป็นมาของวัดป่าเมืองเหืองก่อนนะครับเนาะ สืบเนื่องจากคุณกิ่งนะครับคุณกิ่งเป็นเป็นคนชัยพรครับพี่น้อง คนชัยพร แต่ทางบึงกาฬก็จะมี อ่าบั้งไฟพญานาคเนาะครับเนาะ ช่วงออกพรรษา คุณกิ่งเพิ่นว่าบั้งไฟพญานาคนี่ ตกมาใส่บ้านเพิ่นนะครับเป็นดวงไฟ เพิ่นได้เก็บมาด้วยความศรัทธาครับเก็บมาบูชาได้เกิดความฝันครับ ฝันว่าพญานาค นะครับ มาไหว้พระ ไหว้พระ อยู่วัด วัดป่าครับวัดป่าเมืองเหืองนี่แหละครับ แต่เขาได้บวชบ่ได้ แต่เขาได้บวชบ่ได้ครับเพิ่นบอกว่า ให้คุณ กิ่งนี่ มา สร้างพระพุทธรูปให้แน่ นะครับไว้ริมโขงทางเขาวัดนี่เพื่อจะได้กราบไหว้ นะครับ คุณกิ่งเลยว่า กับบ่มีเงินมีทอง นะครับเขาสิให้สร้างอีหลีก็ดลบันดาลให้ มีเงินมีทองซื้อรถเบนซ์ ให้มีซื้อรถเบนซ์นะครับ นะครับให้มีเงินมีทองให้ร่ำให้รวยภายในสามเดือน นะครับคุณกิ่งเพิ่นก็ได้ นะครับ ขายของบ่ฮอดสามเดือนครับมีเงินมีทองซื้อรถเบนซ์ขี่ด้วยครับ นะครับแล้วก็ได้แดงศรัทธานะครับซึ่งเงินเพิ่นแน่เงินผู้บริจาคมาแน่ช่วยเหลือกันครับ สร้างพระพุทธรูป นาคานาคนิมิตขึ้น นะครับ อยู่บ้านชัยพรนะครับวัด เมืองเหือง ให้คนในกราบไหว้ฮอดซุมื้อนี่ครับเดี๋ยวลงครบสิพา สิพาพี่น้องไป ไปเบิ่งนะครับอยู่วัดเมืองเหือง นะครับตำบลชัยพรอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคุณกิ่งเพิ่นก็ยัง มีธุรกิจนะครับร่ำรวยอยู่คือเก่าเพิ่นหรอครับเพิ่นเฮ็ดกระเป๋ามีมนต์นะครับเนอะกระเป๋ามีมนต์เพิ่น นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปชม อยู่ในวัดก่อนครับ วัดป่าเมืองเหืองนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ลุงคมคนนิบนนะครับ กติภาพพี่น้อง รอเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในวัดนะครับเด้อวัดป่าเมืองเหือง วัดป่าเมืองเหืองครับ เดี๋ยวจะเบิ่ง วัดพระพุทธรูปองค์ดำ ของ พระนาคานาคนิมิตนะครับซึ่งคุณกิ่งเป็นได้มาสร้างไว้กับผู้มีรวม เราก็ผู้มีจิตศรัทธาเนาะครับเนาะ โดยสร้างหันหน้าไปทาง น้ำโขง พญานาคไว้ก็ขึ้นมาจาก จากลำโขงนี่ครับนะครับเส้นทางเพิ่น เพิ่นขึ้นมาจากลำโขงนี่ครับนี่นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาจากลำโขง ขึ้นมาไหวนะครับเนาะมาไหว ที่เพิ่นไปบอกที่เพิ่นบอกในความฝันของของคุณกิ่ง ว่าเพิ่นเข้าโบสถ์บ่ได้ก็ให้สร้างให้เพิ่นมาไหว้หม้องนี้เนาะครับเนาะนี่เนาะเห็นแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันมากับมาเด้อครับเด้อพี่น้อง พระพุทธรูป นาคานาคนิมิตมาหลับมะ มากราบมาไหว้ เด้อมีมีแห้ง ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองประสบผลสำเร็จในชีวิต เงินทองไหลมาเทมาเด้อครับเด้อ พระพุทธรูปเลยหลวงปู่เลย นะครับพระพุทธนาค พระนิมิตนะครับ สาธุ พี่น้องครับลุงคมกับ เขามาในวัดครับมาไหว้พระพระพระตรงนี้ก็ที่เป็น พระตัวนี้ที่เป็นอันเพิ่นเอามาจากโบสถ์นะครับเนาะ เอาลงมาจากโบสถ์ว่าโบสถ์เพิ่น กำลังสร้างใหม่ กำลังสร้างใหม่ก็เลยเอาพระลงมาไว้อยู่ในคนกราบไหว้ก่อนครับ กราบไหว้แล้วเดี๋ยวจะหน่อยผมจะพาไปเบิ่ง พระพุทธรูป นาคานาคนิมิตครับข้างล่างครับข้างล่าง ริมโขงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ทางพญานาคขึ้นมานะครับ เพิ่นสิมาไหว้ มาไหว้พระพุทธรูปนาคนิมิตครับ ครับตั้ง ครับ เรื่องของความ ศรัทธา นะครับความศรัทธาความเชื่อ ในเรื่องของ บุญบารมีของ พญานาคนะครับ ของคุณ กิ่งนะครับแล้วก็พี่น้องที่ ความศรัทธาความเชื่อถือ มีหลวงพ่อกับผ้ามานำมาเห็น เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงคนก็มีตัวตนอยู่ครับคุณกิ่งก็ยังอยู่ครับ คุณชัยพรนะครับเด้อ วันนี้หลวงพ่อกับผ้าพี่พ่อน้องมาเห็นแล้วครับตัวนี้ หลังจากได้เบิ้งแล้วก็ ฝากนะครับ เพื่อที่รับชมคลิปต่อไป นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแสดงความเห็นนะครับเด้อ ของแต่ละคลิปนะครับลูกคมก็จะนำสิ่งดีๆ นะครับมาให้พี่ในน้องได้รับชมกัน นะครับ อย่างนี้ตลอดไปครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ